เอาละครับสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปถนนหมู่บ้านกันนะผมเดี๋ยวที่เอารถเกรดไปนะผมไปการเคลียร์ลิ่งครับผม อ๋อเป็นงานวางท่อวางท่อเดินระบบน้ำเดินระบบไฟครับ ก่อนที่จะสร้าง ก่อนที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างนะผมก็เอาไป อ่าต้องไอ้ตัวนี้ก่อน ต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อมันต้อง วางท่อเดินระบบอ่าไฟฟ้าเดินระบบน้ำก่อนนะผมนะต้องต้องฝังท่อด้านล่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอ่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไปอยู่ที่ถนนหมู่บ้านของเรานี่แหละเราก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละ นะ <laughs> ครับผมกลับไปกลับมาเนี่ยเออถึงจะย้อนกลับไปไกลแค่ไหนก็วนมาถนนหมู่บ้านอยู่ดีครับผมนะ ที่จริงเราจะทำรวดเดียวให้มันเสร็จเลยก็ได้นะแต่ว่าผม เอ่อ เอ่อมันรู้สึกมันน่าเบื่อกันไปนะผมต้องแบบเปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้างนะโอ้โหดูดิฟดิ <laughs> ดูผมดิฟเมื่อกี้เดียวโอ้โหแบบรถนี่วิ่งแนวขวางเลยผมนะรถวิ่งแนวขวางเลยนะครับ ก็สถานที่ที่เราจะทำก็คือเป็นเคลียร์ลิ่งป่าตรงนี้ครับผมเนี่ยนี่เคลียร์ลิ่งต้นไม้นี่แหละตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ถนนนะเนี่ยตรงกลางตรงเนี้ย นะผมเพื่อเขาที่จะทำเป็นสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม โอเคมันเดี๋ยวเราเอารถลงกันเลยครับผมนะ ก็ไม่ต้องถามผม <laughs> รถเกียร์ลงแบบไม่มีหางครับดูครับผมดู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  รถเกียร์ลงแบบไม่มีหางครับดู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 วันนี้เอารถเกียร์มาผมนี่เออรถเกียร์ลงแบบไม่มีหางเออเอออย่างนี้แหละ โอ้รถเกียร์มันแรงจริงนะโอเคเดี๋ยวเรารับงานเลยผมนะ ก็ อยู่บริเวณตรงนี้ผมนะ เออทำเหมือนไอ้นั่นเลยนะผมทำเหมือนเออ เนี่ย นะผมมันต้องมาเคลียร์ลิงต้นไม้ออกก่อนนะผมทำเหมือนไอ้ตรงนี้เลยผมนะทำเหมือนอยู่ตรงนี้เลยนะ เหมือนกันเป๊ะนั่นแหละ นะครับโอเคเดี๋ยวเราลุยเลยผมนะเราลุยเลยเราใช้รถเกียร์นะผมเพื่อจะให้จะได้เป็นการประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะมันจะได้ไวๆเนาะนะผม ทำงานเคลียร์ลิงครับผมนะ อันเอ่อสถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่เอ่อไอ้นี้นะครับผม จะเป็นสถานที่เอ่ออะไรวะ อืม เออเขาเรียกว่าติดต่อหอพักอ่ะเออนะผมติดต่อหอพักนะผม ว่ามีหอพักว่างไหมก็มาติดต่อบริเวณนี้โอ้โหซึ่งเป็น โอ้โหดินหนามากครับทุกคนครับถ้ามันเอ่อดันไม่ไหวตรงไหนเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาแมคโครโยนเอาเนาะ ครับโอ้โหโอ้โหไม่ไหวตั้งแต่ตรงนี้เลยว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหไม่ไหวตั้งแต่ตรงนี้เลย นะผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปย้ายมาอีกสักคันซะแล้วเนี่ย โอ้โหเออเราต้องเอ่อดันจากตรงกลางไปก่อนแล้วกันนะผมดันจากตรงกลางไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปดันขอบนะผม นี่โอ้โหดินหนามากครับทุกคนครับดินหนาจริงครับ เออไปดันไปเออโอ้โหดันไปอีกได้ไม่ได้หรอวะ โอ้ดินหนาจริงครับ หนามากๆครับทุกคนครับ เอาก็ว่ากันไปผมนะหนา หนาก็หนาเถอะเออ เออแววนะผม โอเคเราต้องเริ่มดันจากตรงกลางแล้วก็อ่าดันสองทีผมดันจากตรงกลางแล้วก็ดันไปฝั่งนู้นอีกนะผมแล้วก็ไปดันด้านท้ายมาอีกนะครับ ดินมันหนามากครับผมดินมันหนามากมันเอ่อมันดันไม่ไหวครับ ถ้าจะเอาแมคโครโยนมันก็ไกลเกินนะ <laughs> โยนมันก็ไกลเกินเนาะนะผมถ้าแมคโครโยน เออว่ะหรือว่าจะทำแบบนั้นดีวะมันได้เกรดแล้วอะทำไงดีอะ <laughs> ช่างมันเถอะผมมันเสียเวลาครับผมเอาแบบนี้ ผมจะทำให้มันรวดเร็วและว่องไวมากที่สุดนะผมทำให้รวดเร็วและว่องไวมากที่สุดครับ อะไรครับเสียเวลาผมเอาแบบนี้แหละนะครับ เออมูนอ่าโอเคผมยาวไปครับผม ที่จริงเราจะดันแบบไปจบมันจบกันตรงกลางแล้วก็แมคโครตักออกก็ได้นะแบบนั้นก็ได้ครับผมนะ แต่ว่าเออ ไม่รู้ว่ามันเสียเวลาป่ะ เออบู หรือว่าจะทำแบบนั้นดี <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบนั้นให้ดูก็ได้ผมเดี๋ยวทำแบบนั้นให้ดูก็ได้นะ แล้วก็แมคโครตักออกนะนะครับผม โอเคปึ๊บนี่เดี๋ยวเราทำแบบนั้นให้ดู เนี่ยผมแล้วก็ดันกลับคืนไปครับผมนะ ดันกลับคืนไปนะครับเออโอ้โหดูดินมันหนามากรถรถไถแทบจะดันไม่ไหวเลยนะครับ ดินมันหนาจริงๆอ่ะทุกคน โอเคมันดันรวมกันไว้ตรงกลางครับผม แล้วก็เอาแมคโครตักออกนะผมนะมาบูนเดี๋ยวเราจะไปย้ายแมคโครมาอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปย้ายแมคโครมาอีกนะครับ โอเคดันไปวู ดันไปผมดันไปครับอึ๊บ อึ๊บ โอ้โหโอ้โห ดีนะมันดันไหวดีนะรถรถคันนี้มันแรงเนาะ นะผมรถคันนี้มันแรงนะผม แรงจริง แรงจริงแรงจังครับผมนะ อือโอเคงั้นแหละงั้นแหละเออ มาบู ดูดูดู ดันไปครับผมดันไปครับอือ ฝนตก <laughs> ฝนตกเชยว่ะทุกคน เออดันไปครับเออเยอะเออเยอะโอเคนะผม เออแม่บูนนะผมดันไปบรรจบไว้กันไว้ตรงกลางครับผมแล้วทีนี้ก็ เอาแมคโครมาขุดเหมือนเดิมครับที่เราเคยทำตอนเอ่อทำถนนนั่นแหละนะผม เออบูนนะผมอ๋อฝนตกครับทุกคนครับถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะผม ผมว่าไม่น่าเหลือหรอก ได้ยินอยู่แล้วล่ะ เออบูนนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะผมเดี๋ยวเรารออ่านได้กี่นาทีแล้วเนี่ยห้านาที <laughs> โอ้ฝนตกเชยอะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆมันก็ตกลงมาครับผมนะไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ เออเออเราจะเกตไปไว้ตรงกลางนู่นนะผม ดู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 เกตไปครับเออเกตไปเกตไป เออนั่นแหละนั่นแหละงั้นแหละเออเกตมาไว้ตรงกลางผมเพื่อเอ่อเอารถแมคโครนะครับผมตักออกนะ เดี๋ยวทำทางขึ้นในรถแมคโครด้วยนะครับผม อ๋อโอเคฝนตกว่ะทุกคนเอาไงดีวะ โอ้ยกลัวเสียงมันเข้าไมค์แบบน่ารำคาญอ่ะเออกลัวแบบนั้นนะครับ เออโอเคนะครับผม แมวโอเคเออถอยวูนนะครับผม ถอยมาถอยมาโอ้ตรงนี้ทำไมเป็นสีเหลืองวะทำไมมันเกรดไม่ไม่สะอาดเลยเรื่องไงวะ อ่าเออนะผม นี่ครับผมเอามารวมกันไว้ตรงกลางครับแล้วก็แมคโครตักออกนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำทางขึ้นอ่าให้ทำทางให้แมคโครขึ้นไปด้วยนะครับ โอเคงั้นแหละงั้นแหละปึ๊บ โอ้ปาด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 โอเค ดันไปครับโอเคงั้นแหละที่สังคมเขาต้องการเขาต้องการแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดันฝั่งนู้นเลยดีกว่าครับอ่าเริ่มเริ่มสะอาดแล้วเริ่มสะอาดแล้ว ไม่รู้สึกว่าจะต้องมาดันฝั่งนี้อีกนะเนี่ย <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยดันโคตรเยอะเลยดินดินเยอะมากเลยครับนี่ เราก็อยู่งานนี้อีกยาวๆเลยครับผมนะอยู่งานนี้ยาวๆเลยครับ เออปูนนู่นโอ้โห ดินเยอะมากทุกคนครับ โอ้โหเอ่อตอนนี้แมคโครยังอยู่ที่งานเอ่อยังยังอยู่ที่บ้านไอ้อันนั้นอยู่หลังหลังเดิมที่เราไปสร้างคลิปที่แล้วนะครับผม ยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับเรายังไม่ได้ย้ายมานะครับผม มาบูนโอเคย้ายไปอึ๊บโอเคนั่นแหละ แม่บูนบูนบูน โอเคนะผมแม่ แม่โอเควิ่งไปผมวิ่งไปครับปึ๊บโอเค โอเค โอเคนะผมเดี๋ยวก็จะตักใส่รถดำเหมือนเดิมครับผมนะ ตักใส่รถดำเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมนะครับ ว้าวโอเคโอ้ ดันไปครับอึ๊บนั่นแหละนั่นแหละงั้นแหละอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยที่สังคมต้องการอย่างนั้นเลย โอเค มาวันทีนี้เราก็จะเอ่อทำทางขึ้นในแมคโครขึ้นไปนะครับผม โอ้แดงเถือกเลยว่ะ โอ้ โหดินดินหนามากครับผมดินหนามากจริงๆนะครับไม่รู้ว่ากองดินมาจากไหน เยอะมากครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ดินตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอ้ โอ้ โอเคขอเคลียร์ดินตรงนี้ก่อนละกันนะผม ไปเอาผมมาโอ้สว่างมากเลยครับตอนกลางวันเนี่ย โอ้แล้วไอ้ผมเกลียดเสาไฟตรงนี้มากเลยว่ะทุกคน โอ้ยมารวมอะไรตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราจะเกตขึ้นไปนะครับเออเออเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนนนนนนอ่าทำทางขึ้นนี่ยากมากครับผม ทำทางนี่ยากมากนะครับเออเออนี่ เออเออเนี่ยมันทำยากอย่างนี้แหละนะทำทางเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขอไปทุกคนด้วยนะครับผม โอ้ยเสียงฝนตกเสียงฝนตก เอ่อตกค่อนข้างแรงนะผม ว้าวโอเค แป๊บโอเควางลงปุ๊บนี่ เออเบิร์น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 ดันขึ้นไปดันขึ้นไปโอเคโอเคอย่างนั้นแหละโอเคอย่างนั้นแหละเอออย่าตกดิจะตกทำไมแล้ว โอ้โหอะไรของพี่แย่เนี่ย จะตกทำไมวะ อะไรวะเนี่ย เอาใหม่เอาหน้าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออโอเคเราจะเอาจริงๆแล้ว เออโอเคดันไปตั้งแต่ตรงนี้เลยแหละ เบิร์นแม่วางลง อ่าเบิร์นนะผมเออจะตกทำไมวะ คือเบี้ยวนิดเดียวมันก็ไปเลยนะผมเบี้ยวนิดเดียวมันก็ไปเลยนะ เออเบิร์นดูดูดู โอเคโอเคงั้นแหละโอเคงั้นแหละ โอเคงั้นแหละงั้นแหละเออเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละ ทีนี้ก็แมคโครมานั่งแท่นได้เลยครับผมนะ เออโอเคเรียบร้อยนะผม นะครับทีนี้ก็แมคโครมานั่งแท่นได้เลยนะผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอจบไว้ก่อนแล้วกันนะผม คือฝนตกแรงมากตอนนี้ครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ